คาถาเสกป้องกันโรคภัยไข้เจ็บว่าดังนี้นะครับ พระชิตาเยนะสัทธัมมาภัคคะปาเปนะตาทินา พยสัตเตปหาเสนโตพยสันตังนะมามิหังคำแปลพระสัทธรรมทั้งหลายอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้มีบาปอันหักทำลายแล้ว มีพระฤทัยคงที่ทรงแจกแล้วพระองค์ใดทรงยังสัตว์ผู้กลัวภัยให้หายกลัวกลับร่าเริงข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีภัยอันระงับแล้วพระองค์นั้นอานุภาพ จงภาวนากันโรคโรคโรคาไข้เจ็บทั้งหลายศัตรูมุ่งมาดมิอาจทำได้พินาศยับไปด้วยพระคาถา